สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่เจ็ดธันวาคมหกห้านะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือสองกับเก้า สี่กับห้าเนาะ สองศูนย์ สองสี่ สองห้า สองหก สองเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก จับคู่ก็สองห้า ห้าสอง สองเก้า เก้าสอง สี่ห้า ห้าสี่ สี่เก้า เก้าสี่นะ สามตัวก็เก้าสองหก สี่สองห้า สองห้าเก้า ห้าเก้าสี่ แล้วก็สามสองห้า ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ เราไปพิเศษ ห้ากับแปด หกกับเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองเด้อ ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดหก แปดเก้า สามห้าแปด ห้าแปดหนึ่ง หกห้าเก้า ห้าแปดเก้า เนาะ จับคู่ก็ห้าแปดแปดห้า ห้าหกหกห้า ห้าเก้าเก้าห้า แปดเก้าเก้าแปด นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ พิเศษเนี่ยมันชอบมาเข้าเฉพาะกิจตลอดเลย แล้วก็ วี ไอ พี แต่วันนี้ไม่แน่นะ พิเศษอาจจะมาปกติก็ได้นะ ต่อไปปกติ ศูนย์กับสาม หนึ่งกับสี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามห้า สามหก สามแปด หนึ่งสามศูนย์ ศูนย์สี่สาม หนึ่งสี่สอง แล้วก็สองหนึ่งศูนย์ หรือจะศูนย์หนึ่งสองก็ได้นะ จับคู่ก็ศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่งนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไป วี ไอ พี สามกับหก ห้ากับแปด วันนี้พิเศษกับ วี ไอ พี มันมาแนวทางเดียวกันเด้อ จับคู่ก็สามห้าห้าสาม สามหกหกสาม หกแปดแปดหก ห้าแปดแปดห้านะคะ ห้าเก้าแปด ห้าแปด แปดห้าหนึ่ง หกแปดห้า แล้วก็สามหกแปดนะคะ จับทั้งสี่แนวทางในเด้อซื้อด้วยกัน แต่เราเน้นห้านะ ห้ากับเก้านะคะ หรือเพื่อนๆจะจับห้ากับแปดก็ได้เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ จับทั้งสี่แนวทางในเด้อ อันไหนเหมือนกันก็จับมาก่อน โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ